ชีวิตเมียฝรั่งมาคนเดียวไปคนเดียว เอาอีหลีเนี่ยทุกข์อยู่คนเดียวสู้อยู่คนเดียวหาเงินอยู่คนเดียวแต่เลี้ยงได้ทั้งครอบครัวตั้งตระกูล หูยบอกเลยยายจ๋ากราบน้ำใจแต่ละคนนะคะป้าป้าแม่แม่รุ่นยุคเก้าสิบอืมลูกเต้าเลี้ยงหลานอยู่ทางเมืองไทยสร้างหนี้ล้างหนี้นะคะตามล้างตามเช็ดอืมสารพัดที่ได้ฟังป๊าดเจ้าคือเก่งแท้เจ้าคือมีหัวใจ ให้พลังให้พลังรัก ที่ อะไรไม่ไม่ไม่สงสารตัวเองไม่ห่วงตัวเองเลยนะคะอันนี้พูดถึงจากความที่ยายจ๋าสัมผัสอยู่เลยนะทุกคน วันนี้ยายจ๋าขอฝากนะคะถึงฝ่ายทางครอบครัวเนาะ หนึ่งคำหนึ่งที่ไม่ควรพูดลูกเนรคุณมึงไปสบายคนเดียวมึงนู่นมึงนี่มึงนั่น สอง แม่ไม่รักแม่ส่งมาแต่เงิน เออแม่ไม่เอาผมมาด้วย แม่ไม่ได้ดูแลผมยามผมมีปัญหาแม่ไม่เคยยืนอยู่ข้างๆชีวิตคนเรา เอาตรงๆไม่มีใครเลือกได้ไม่มีใครได้พร้อมกันทั้งทุกอย่าง ชีวิต เมียฝรั่งที่มาต่างแดนไม่ว่าหัวอกแม่หัวอกลูกสาวหัวอกพี่น้องทุกท่านที่มาอยู่ตรงนี้เขายายจ๋ามองว่าเขาเป็นผู้เสียสละเลยนะ ที่คุยด้วยทุกคนเนี่ยเขาเป็นผู้เสียสละเพราะคนคนเดียวอืมยอมเสี่ยงตายมาอยู่ต่างแดนทำงานนะคะดิ้นรนหาเงินเนาะปลาะผัวสารพัดเพื่อจุนเจือกอบโกยเข้าให้กับครอบครัวต้องใช้สมองต้องใช้แรงต้องใช้พลังต้องใช้มายาขนาดไหน นะคะเพื่อจะมีเงินนั้นไปเสริมเติม ความสุข ของครอบครัวทางเมืองไทย นะอ่าบางคนได้จากสามีก็ถือว่าบุญหลายสายยาวเนาะสามีเพื่อนมีต้นทุนบางคนได้กับสามีด้วยแล้วก็ทำงานบวกบวกไปด้วยแต่บางคนก็มีแต่แรงเราซื้อ นะฮะก็คือทำงานหาเงิน เนาะ งานประจำแปดชั่วโมงรอบเย็นตลอดยันสิบสอง สิบห้าชั่วโมงเจ้ามาคิดที่คนไทยในเมืองนอกทำงานเสาร์อาทิตย์มีงานไทยไปขายของหาเงินแต่ฟังหลายๆเคส ไม่มีเงินเก็บกันเลย เจ้าสิเอาใดมาให้เขาเก็บ เอาไหนมาเก็บ นะ พ่อแม่พี่น้องลูกหลาน นะคะ ช็อต ปัญหา คนนั้นคนนี้ ถ้าไม่เอ่ยไม่ชื่นให้ อ่ะ สบายคนเดียวลำบากคนเดียวไม่ห่วงพี่ห่วงน้องคุณไม่เคยถามอ่าไม่เคยถาม และไม่อยากฟังด้วยซ้ำว่าชีวิตเขาเป็นยังไง บางคนเนี่ยบอกเลยว่ายายจ๋าเอ้ยพูดไปแล้วไม่มีใครฟัง อันเนี้ย เจ็บปวดเด้เจ็บใจเด้ นะแต่ ข้อหนึ่งถ้าพูดไม่ฟังเราก็ต้องดัด ไอ้ที่ดัดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพราะเราไม่มีทุกคนอย่าฝืนรีดเลือดตัวเองไปทุ่มให้กับคนที่ไม่เห็นอกเห็นใจ เราที่ลำบาก แต่ ถ้าเรามีพอ มี power ทำได้ให้ครอบครัวดีกว่าไปให้คนอื่นอันนี้เห็นด้วย นะคะหนึ่งสามี มีเงินสามีให้ได้สามีเข้าใจไม่มาวุ่นวายไม่มาทะเลาะกันแล้วก็ต้องนึกถึงครอบครัวที่เราอยู่ตรงนี้บางคนมีลูกมีผัวนะคะอยู่ที่นี่ อ่าภาระที่นี่ไม่เคยช่วยเหลือสามีเลย มองหน้านะนี่ก็คนหนึ่ง เงินทองทำงานเหนื่อยเพื่อครอบครัว นะเหนื่อยเพื่อทุกคนในเมืองไทยคิดว่าตัวเองโชคดีมีโอกาส หาได้กว่าคนอื่นจนทำให้เขาเคยตัว นี่คือข้อผิดไม่ได้ยกคำผิดไปให้แต่ทางบ้าน อ่ายายจ๋าใช้ว่าเราผิดกันทั้งสองฝ่ายเพราะเรารักเขามากเราห่วงเขามากเกินกว่าห่วงตัวเองสงสารเขามากเกินกว่าสงสารตัวเองมีเท่าไหร่ก็ทุ่มเทไปให้เขาหมดคิดว่ามันจะดีขึ้นแต่เราแก้ไขปลายเหตุทำให้คนนิสัยเสีย นะ สุดท้ายแล้วพอถึงเวลาเราให้ไม่ได้ เขาไม่เข้าใจ เขาไม่ยอมรับ เขารับไม่ได้ แถมด่าว่ามาอย่างรุนแรง มันก็กลายย้อนสะท้อนกระจกมากระแทกหน้าผู้ให้ ให้เจ็บปวด แล้วก็มาปลดทุกข์กันพี่น้องขา นี่แหละคือวิทยาทานความจริงชีวิตจริงเมียฝรั่งและทุกคนจะเอาคำว่าเออชีวิตเมียฝรั่งเหมือนโดนคำสาป เหมือนโดนสาปนะคะ ได้ผัวฝรั่งแล้วต้องเลี้ยงครอบครัวได้ผัวฝรั่งแล้วต้องเสริมเติมกิเลสให้พ่อแม่นะให้อวดโอ้มีดีเหมือนทุกๆคน จริงๆแล้วมันก็อยู่จุดเริ่มต้นที่เรา นะคะเพราะเรา เริ่มต้นผิด เราไม่ประมาณ ตนเองว่าจะทำไหวได้แค่ไหนแรกๆอย่าลืมนะชีวิตการมาทำงานเนี่ยเออสุขภาพแข็งแรงเนี่ยโอเคเราวิ่งได้สามสิบวันเราก็วิ่งได้พอหลังผ่านไปห้าปีสิบปีอย่าลืมว่าห้าปีสิบปีเราเริ่มล้า เงินห้าปีสิบปีเราส่งไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรหาใหม่ไม่เป็นไรหาใหม่แต่ไอ้ที่ไปนะมันหายหมดมันไม่มีใครที่จะเก็บมารอไว้ให้กับเราได้นะคะและในกระเป๋าเราไม่มีพอปีที่สิบเอ็ด สิบสองร่างกายเราแรงหมดเริ่มล้าไปการหาเงินก็อ่อนลง นะคะแต่ทางเมืองไทยเขาไม่ได้คิด ว่า เราจะทุ่มให้เขาหมดทั้งตัวนะ และเขาก็ไม่เชื่อว่าเราไม่มีเงินนี่คือจุดหนึ่งที่บ้านเราเป็นบ้านที่มาเปิดความเป็นจริงได้รู้ว่าคนที่อยู่นานๆน่ะแทนที่นะจะมีเงินอืมผ่านไปยี่สิบปีแล้วเราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ระหว่างการเดินทางหรือทำงานมานี้เงินมันไปเหมือนสายน้ำมันไม่สมกับความเหนื่อยที่เราจะต้องหวงแหนแต่เรากลับให้ด้วยความภูมิใจ นะแต่คนที่ได้กลับทำร้าย ความรู้สึก คนให้ ให้เสียใจ มันเจ็บปวดนะพี่น้องขา มันเจ็บปวดนะคะเรื่องราวพวกนี้เป็นเรื่องที่เรามาพูดกันซ้ำแล้วซ้ำอีกอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่เริ่มต้นให้ถูกถ้าวันนี้ยังไม่สายชีวิตเรายังอยู่ เราปรับตัวเองได้ให้ปรับอืม ถ้าเราทำอะไรแล้วรู้สึกเหนื่อยล้าหรือลากสังขารนะคะหรือฝืนทำเพื่อให้คนอื่นรักเพื่อให้ทุกคนมีความสุขแต่ตัวเองทุกข์เลิกเถอะพี่น้องค่ะ เพราะชีวิตเรานะคะ ไม่อยู่ถึงร้อยปี ไปไม่ถึงไหน ในเมื่อเราได้มีโอกาสเป็นผู้ให้ก็ขอให้มีความสุขทางใจ และภูมิใจในตัวเองบ้าง นะคะในความคิดของเราเนาะนี่คือข้ออยากให้ทุกคนลองพินิจพิจารณาตัวเองดูเนาะก็ขอบคุณป้าๆแม่ๆนะคะที่ส่งเสริมเรื่องราวเข้ามา เป็นวิทยาทานให้กับยายจ๋าและก็น้องน้องเมียฝรั่งรุ่นหลังนะคะพี่ๆทุกท่านได้มาพินิจพิจารณาแล้วก็ได้มาปรับ เพื่อดูแลกายใจตัวเองพี่น้องคะปัญหามีไว้ให้แก้และปัญหานั้นมันเข้ามาไม่ใช่มีแต่มุมเขาเพียงอย่างเดียวทั้งสองทางเริ่มต้นไปด้วยกันจากเล็กๆมัดมัดเชือกปมปมปมสุดท้ายคนที่แก้ปัญหาก็ต้องเป็นเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นแก้ไขที่เรามันจะง่ายที่สุดก่อนที่จะวิ่งไปแก้ คนข้างหน้า นะคะ เนาะคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะไปแล้วพี่น้องค่ะ สู้ๆเด้อ รักษากายใจ รักษาเครื่องผลิตเงิน ไว้ให้ดี ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าต้องทำเจ้าต้องให้เจ้าต้องแข็งแรงและมีแหงหาเงินได้หลายๆนะคะทุกคน